ประชารัฐพัฒนาชาติในวันนี้ จะได้สนทนากันในประเด็น กระชายขาวเกษตรแปลงใหญ่ สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร สภาความคิดเรียนเชิญคุณประยุทธ์ จำนงกุล ประธานวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่กระชายบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี สนทนาให้กับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับคุณประยุทธ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
พอคนรู้ว่ากระชายขาวสู้กับโควิดได้นี่ก็ก้าวกระโดดเลยใช่ไหมครับเรื่องการขายนี่
ใช่ครับผม
เราทำกันมาก่อนหน้าที่จะมีเรื่องโควิดด้วยหรือเปล่าครับคุณประยุทธ์ครับ
ทำก่อนหน้านี้มาประมาณ60 ปีแล้วครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
แล้วเดิมทีเรามองว่ากระชายขาวหรือกระชายธรรมดานี่มันมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างครับคุณประยุทธ์ครับ
ครั้งแรกที่ทำกันไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าจะเป็นยาเป็นไงนี่นะครับ เพราะว่าเราทำกระชายนี้มันหมายถึงว่าเราทำไม่ได้ทำพืชเชิงเดี่ยว
ครับ ฮะ
เราลงกระชายแล้วสามารถลงผักได้ด้วยครับ
อ๋อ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 
ครับผม
และส่วนใหญ่คนจะซื้อกระชายไปเหมือนกับซื้อผักอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ส่วนใหญ่จะเป็น พวกพ่อค้าคนกลาง มาซื้อไปส่งต่ออีกทีครับ
ฮะ เหรอฮะ
ครับผม
ไม่ใช่ขายเป็นสมุนไพรเนาะ
ไม่ได้ขายเป็นสมุนไพรหรอกครับ
ครับผม แล้วพอจากที่ทำ เรื่องนี้มานานนี่มาปรับเปลี่ยนเป็น วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ยังไงครับคุณประยุทธ์ครับ
คือพอดี ตอนนั้นมีนโยบายของรัฐบาล ที่ทำให้เราทำพืชเกษตรแปลงใหญ่
ครับ
ผมก็เลยเข้าร่วมโครงการ
ฮะ
เกษตรแปลงใหญ่ โดยนำกระชายของเราที่เราทำอยู่แล้ว เอาไปร่วมกับโครงการเกษตรแปลงใหญ่ ของรัฐบาล
ครับ
ก็เลย
ตั้งแต่ปีพศอะไรครับ
พ.ศ. 59ครับ
ตั้งแต่ปี59นะฮะ
ครับผม
ที่ว่าเกษตรแปลงใหญ่นี่คือต้องมีพื้นที่เท่าไหร่ยังไงครับ
คือเกษตรแปลงใหญ่ของเราเราไม่ได้เน้น แต่ละรายเราเน้นที่ว่าเรามารวมกลุ่มกัน
ฮะ อ๋อ
เราจะรวมกลุ่มกันทำ
ต้องเป็นพื้นที่ที่ต่อเนื่องกันไหมครับหรือไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นหรอกครับ
อ๋อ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 
แต่ว่า คือเราเน้นที่เป็นเกษตรปลอดสารนะครับ
อ๋อนี่เน้นปลอดสารดีเลยฮะดี
ครับ
แล้ว มาถึงแม้ว่าอยู่ไม่ได้ติดกันอยู่ห่างกันเนี่ยนะ แล้วพอมารวมกันเป็นเกษตรแปลงใหญ่และช่วยกันได้ยังไงบ้างครับคุณประยุทธ์ครับ
ก็ที่ผมทำอยู่ก็ ผมจะช่วยเรื่องปัจจัยการผลิต และก็
ฮะ
แนะนำให้ความรู้เรื่องการปลูกการ ลงพื้นที่นะครับ
อ๋อ แล้วก็งานขายด้วยไหม
คือ เรื่องการขายเนี่ยเราไม่เน้นครับ เราเน้นเรื่องการปลูกกันอะไรนี้ก่อนครับ
อ๋อ ฮ่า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 
เพราะว่า การขายนะ ผมเคยทำมาหลายๆเรื่องแล้ว มันไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
คือถ้ามีเรื่องไหนกันแล้วแต่ถ้ามี
ฮะ
เรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะกลุ่มจะล้ม
อ๋อแล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องนี้เลยเนาะ
กลุ่มจะไม่ยาว ครับผม
แล้ว สมาชิกที่มารวมกันทั้งหมดนี่ตั้งแต่ก่อนโควิดก็ เป็นการปลูกกระชายทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับ
ทั้งหมดครับแต่ก็มีพืชอื่นด้วย
อ๋อเหรอฮะ
หมายถึงว่าเราปลูกกระชายแล้วก็ปลูกพริก
มีพืชอื่นด้วย
ปลูกผัก รวมไปในกระชายได้เลยครับ
แต่เราเน้นว่าเป็นแปลงใหญ่กระชายอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับครับผม
รวมแล้วถึงปัจจุบันนี้มีสมาชิก กี่รายและมีพื้นที่รวมประมาณเท่าไหร่ล่ะครับคุณประยุทธ์ครับโดยประมาณก็ได้ครับ
ตอนนี้ โดยประมาณ มีเกษตรกรที่มาร่วมกลุ่มกับเราก็อยู่116ราย
116 ราย
116 ราย ก็ประมาณ1,000 กว่าไร่ครับ
พันกว่าไร่นะฮะ
ครับผม
ครับผม แล้วพอเกิดสถานการณ์โควิด คนรู้ข่าวกันว่ากระชายเนี่ย สามารถจะสู้กับโควิดได้เนี่ย มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเป็นยังไงบ้างไหม
ก็เปลี่ยนแปลง ค่อนข้างสูง
ยังไงบ้างครับ
เพราะว่า ปกติเราเคยขายกันโลละ20 กว่าบาท30 บาท สูงสุดไม่เกิน50
ครับ
บาท
ฮะ
แต่หลังจากที่ เราได้นำกระชายเนี้ยไปมอบให้กับ ทางโรงพยาบาลต่างๆเพื่อไปรักษาผู้ป่วย
ครับ
ก็ได้ผล
ฮะ
พอได้ผลกลับมาก็ หลังจากนั้นกระชายขึ้น150 บาทต่อ1 กิโลกรัมครับ
โอ้เหรอฮะ
ครับผม
แล้วการที่มันแพงขึ้นมานี่ในแง่ของการรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่นี่มันเป็นเรื่อง มีปัญหาอะไรไหมเป็นเรื่องดีอย่างเดียวหรือยังไงครับคุณประยุทธ์ครับ
เพราะว่าที่ผมทำเนี่ย ผมให้เกษตรกรล้วนๆผมจะไม่เน้นเอาดึงกลับเข้ามาร่วมกลุ่มคือ
ฮะ
เราให้ปัจจัยการผลิตเข้าไป
ครับ
เป็นการ ปรับปรุงบำรุงดินเบื้องต้นก่อน
ฮะ
คือเราจะไปขอสนับสนุนจากกรมพัฒนาที่ดิน
ฮะ
เพื่ออย่างสมมุติปุ๋ยพืชสด กับสารปรับปรุงดินเช่นโดโลไมต์มันเป็นแร่ธาตุนะครับ
ฮะ ฮะฮะฮะ
ก็กรมพัฒนาดินก็สนับสนุน มาให้ก็เลยผมก็มาแจก สมาชิกเกษตรแปลงใหญ่
ฮะ
หลังจากที่แจกไปแล้ว ก็มาติดตามผล สรุปว่าจากเคยที่ได้ไร่ละ3 ตัน4 ตัน หลังจากนั้นก็มา5 ตัน6 ตัน ปัจจุบันนี้ไร่ละ6-7 ตันครับ
อ๋อฮ่าฮ่าฮ่าคือสิ่งที่เขาได้ราคาสูงขึ้นนี่เขาก็ได้ไปเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับผม
การรวมกลุ่มกันไม่ได้ไปหักเปอร์เซ็นต์อะไรเขาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
แล้วก็มีส่วนช่วยให้
คือ
เห็นข้อมูลว่ามีส่วนช่วยให้ไม่โดนกดราคานี่ทำยังไงได้บ้างครับคุณประยุทธ์ครับ
เราจะ หาพ่อค้าคนกลาง นอกๆมาด้วยครับ
ฮะ
โดยที่ไม่ ครั้งก่อนเราไม่เคยติดต่อพ่อค้า
ฮะ
คนกลางจากที่อื่นมา
ครับ
หลังจากนั้นเรา ได้ติดต่อพ่อค้าจากที่อื่นมาด้วย มันก็เลยราคาก็เลยไม่ค่อยถูกล็อกเหมือนเดิม
ฮะ อ๋อ
ครับ
พ่อค้าเขาก็อยากติดต่อกับแปลงที่มีผลผลิตจำนวนรวมแล้วมากๆกว่าแปลงรายเล็กรายน้อยอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ คือของเราเน้นที่เกษตรอินทรีย์หรือเกษตรปลอดสารเท่านั้น
ฮะ อ๋อดีดีครับ
ครับ
ซึ่งราคาของกระชายอินทรีย์กับราคากระชายทั่วไปต่างกันไหมครับ
คือถามว่าแตกต่างกันไหม พ่อค้าเนี่ยเขาไม่สนใจตรงนี้ไงครับพ่อค้าทั่วไป
ฮะ
พ่อค้าทั่วไปก็จะซื้อราคาเดียวกันหมด
ครับ
แต่หลังจากที่ผม ได้ออก อากาศไปบ้าง
ฮะ
ทำวิจัยกับมหิดลบ้าง
ฮะ
ข่าวเรื่องนี้ก็จะมาเนา ตอนหลังนี้พ่อค้าก็เริ่มเข้ามาที่นี่ก็ต้องตีราคาสูงกว่าที่อื่นครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ที่ว่าทำวิจัยกับมหิดลนี่ทำยังไงทำเรื่องอะไรครับคุณประยุทธ์ครับ
ครับ ก็ครั้งแรกผม ทำไปกับด็อกเตอร์ที่มหิดล
ครับ
ผมทำตากแห้
ฮะ
งของกระชายที่เนี้ย เอาไปวิจัยก่อนว่า มีสารมีอะไรปนเปื้อนไปหรือเปล่า
ครับ
ทีนี้มหิดลเขาก็ทำไปวิจัยแล้วก็แจ้งกลับมาว่าของเราปลอดสารจริงๆ
โอ้
แล้วก็ไปทำเอาไปทำแคปซูล
ฮะ
ก็มาป้องกันโควิดได้จริงๆ
ฮะ ฮะฮะฮะ
หลังจากนั้นเราก็ได้ยึด คำพูดของมหิดลคำนี้ เอามาพูดกับเกษตรกร
ฮะ อ๋อ
เกษตรกรจึงเชื่อมั่น ว่าเราทำอย่างนี้จริงๆ
ครับ ครับ
พอครั้งแรกอะ เกษตรกรก็ยังไม่มั่นใจว่าผม ครั้งแรกผมหา50รายเนี่ยหายากมากเลย กว่าจะรวมตัวกันได้50ราย
อืม ครับ
นี่พอเราทำ
ตอนนี้เป็นร้อยแล้วอืม
ครับตอนนี้ก็เป็น100 กว่าไปแล้วครับ
ครับ
ก็ อันนี้ เราจะเน้นเรื่องเกษตรปลอดสาร เพราะว่า
ครับ
ถ้าเราไม่ทำตรงนี้ เราจะเอาไปทำแคปซูลเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสะสม
ใช่ใช่
เข้าไปใหญ่เลย
ก็อันตรายเนาะ
ครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่า ผมดูข้อมูลของวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่กระชายบ่อพลอยนี่จากในผู้จัดการออนไลน์นี่
ครับ
ราคาที่คนรู้ว่าสามารถสู้กับโควิดได้นี่ มันไม่นิ่งเหรอครับมันขึ้นแล้วก็ลงขึ้นอีกอย่างนั้นเหรอครับหรือยังไง
ครับ ครับไม่นิ่งครับ
เป็นเพราะอะไรครับ
คือหมายถึงว่าที่ผมสังเกตจากพ่อค้าเนี่ย พอช่วงราคาลง
ครับ
พ่อค้าก็จะตุนเอาไว้
อ๋อ
ซื้อไปตุนเข้าห้องเย็นไว้
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
พอหลังจากราคาขึ้นพ่อค้าเขาก็ไม่มาแล้ว ส่วนน้อยที่ออกมาเอา
ฮ่า ครับ
เขาก็จะไปขึ้นของเขาโน่น
อืม
แล้วตอนหลังผมก็เลยบอกเกษตรกรว่า เรา จะไม่ขายช่วงถูก
อืม
ช่วงถูกเราจะยังไม่ขุด เพราะกระชายเราสามารถเก็บไว้ได้
ฮ่า
ถ้าตราบใดที่ราคาขึ้นเราค่อยขุด
แล้วตกลงเราอดทน เราอดทนกันได้ขนาดนั้นจริงไหมถึงเวลาที่ราคามันต่ำเนี่ย
ได้ครับ ได้ครับ เนี่ย
อ๋อดีดีดี
ปัจจุบันตอนนี้ก็ ขุดน้อยมาก
ครับ
ก็ตอนนี้ก็เลยยังไม่ค่อยมีคนขุดกัน
เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็เลยแก้ปัญหาทำให้ราคาดีดกลับมาอีกใช่ไหมครับขึ้นสูงไปอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ครับผม
อ๋อ แล้วถึงวันนี้เองนี่ราคาก็ยังดีอยู่หรือเปล่าครับ
ตอนนี้ราคายังครับ กระชายผม
เป็นยังไงนะฮะ
ที่ผมจากประสบการณ์ที่เคยทำมา
ครับ
กระชายจะไปขึ้นราคา หลังเมษาพฤษภาไปแล้ว
อ๋อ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 เพราะอะไรครับ
พอช่วงนั้นมันจะเป็นการ ช่วงนั้นจะเป็นการเพาะปลูกชุดใหม่
อืม ฮะ
มีทางพ่อค้าก็เข้าใจว่า เกษตรกรนะยังไงก็ต้องขุดตรงนี้ เพื่อจะเอาพื้นที่ไปปลูก
ครับ
ชุดใหม่เดือนพฤษภามิถุนา
อืม อ๋อก็เลยกะว่าจะซื้อได้ในราคาถูกเพราะว่าเขาจะต้องขุดออกมาเพื่อปลูกกันใหม่อย่างนั้นนะ
ครับ ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ทำยังไงที่จะแก้ปัญหานี้ครับ
แต่ทีนี้ ก็เลยเริ่มแก้ปัญหากันว่า ใครที่จะปลูกกระชายปีต่อไป
ครับ
ให้เว้นเนื้อที่ไว้ก่อน
อืม
เว้นเนื้อที่โดยที่ไม่เกี่ยวกับแปลงกระชายที่เราปลูกอยู่
ครับ
เพื่อเราจะปลูกแปลงใหม่ก่อนแล้วค่อยมาขุดของเก่าขึ้น
นั่นหมายความว่าก็ต้องมีที่เยอะทีเนาะ
ก็ ไม่เกี่ยวเพราะกระชายเนี่ย ที่ปลูกกันเนี่ยไม่เกินคนละ10 ไร่
อ๋อครับ
เพราะเราจะหมุนเวียนกัน
ครับ
เพราะพืชกระชายเนี้ย
ปลูกคนละ ปลูกคนละ10กว่าไร่เนี่ยคนหนึ่ง10กว่าไร่นี่ปีหนึ่งได้รายได้ประมาณเท่าไหร่ครับคุณประยุทธ์ตอนนี้
รายได้ เฉลี่ยผม ไอ้100 กว่าน่ะ มันเป็นบางปี ไม่ได้เป็นตลอด
ครับ ฮะ
แต่ที่ผมเฉลี่ยอยู่กลางๆก็ โลละ60 บาทถึง70 บาท
ครับ
ทีนี้ ไร่หนึ่งก็ ตีว่า6 ตัน
ครับ
6 ตันก็เฉลี่ยเอาโลละ60 บาท นั่นแหละครับคือยอด ของรายรับ แต่ละปี
ซึ่ง
ต่
สำหรับเกษตรกรแล้วดีกว่าที่ผ่านมามากเลยใช่ไหมครับ
อไร่ ดีกว่าครับ
อ่าดีจริงๆขอปิดท้ายคุณประยุทธ์ช่วยพูดให้ท่านผู้ฟังที่สนใจในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่หน่อยว่า น่าทำเพราะอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ สุดท้ายนี้ผมจะขอฝาก เกี่ยวกับเรื่องเกษตรแปลงใหญ่นี่แหละครับ
ครับ
การรวมกลุ่มเนี่ยดีที่สุด
ฮะ
หมายถึงว่า ราคาขึ้นเราก็อยู่ได้ ราคาลงเราก็อยู่ได้ครับ
ครับ ครับผม
ราคาจะไม่ต่ำสุดไปกว่าเดิมอีกแล้ว
ครับ
เพราะเรามีการรวมกลุ่มกัน
ครับ
เพื่อจะมีการต่อรองกับพ่อค้าคนกลาง
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ก็อันเนี้ย ครับผมครับ
ทำกิจการดีๆขอบคุณอย่างยิ่งครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ